เอาคุณผู้ฟังมาถึงนี่ค่ะคุณผู้ฟัง โครงการก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลห้วยยอดค่ะเป็นตึกห้าชั้นอันนี้สอกเขาว่าผู้รับเหมาจะทิ้งงานอีกแล้วคุณผู้ฟังอันนี้เนี่ยคุณผู้ฟังเป็นโรงพยาบาลห้วยยอดค่ะตำบลเขาขาวของอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนี่แหละปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางผอ.สำนักงานปปช.ของตรังค่ะคุณผู้ฟังคุณบัณฑิตคณะสุวรรณนะคะก็มีการมอบหมายให้หัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตของปปช.ประจำจังหวัดตรังนี่แหละคุณยุทธนาวิมลเมืองพร้อมด้วยชมรมตรังต้านโกงค่ะลงพื้นที่ไปนะคะตรวจสอบโครงการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุโดยแบ่งเป็นห้องตรวจผู้ป่วยเนี่ยสามสิบห้องเตียงผู้ป่วย ไอ ซี ยู เจ็ดเตียงห้องผ่าตัดสี่ห้องห้องคลอดและก็ห้องอื่นๆค่ะเพื่อลดความแออัดของผู้ที่มาใช้บริการโดยดำเนินการก่อสร้างเป็นอาคารนะผู้ฟังห้าชั้นพื้นที่ใช้สอยเนี่ยประมาณ เก้าพันสามร้อยสิบแปด ตารางเมตรค่ะโดยมีบริษัทหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นผู้รับเหมาแต่ปรากฏว่าล่วงเลยระยะเวลาสัญญามานานแล้วกลับมีการส่งงานได้แค่สามงวดโดยมีค่าปรับวันละ หนึ่งจุดสาม แสนบาท รวมค่าปรับจนถึงขณะนี้นะยี่สิบหกล้านแล้วค่ะคุณฟัง ยี่สิบหกล้านแล้วแต่ปรากฏว่าการก่อสร้างก็ยังไม่เสร็จ นะคะการก่อสร้างก็บอกว่าเนื้องานได้น้อยมากที่เห็นชัดก็คือได้แค่โครงสร้างชั้นที่หนึ่งเท่านั้นซึ่งไม่มีคนงานหรือว่าเครื่องจักรหนักเนี่ยเข้ามาดำเนินการแล้วซอแววซอเขาว่าจะมีการทิ้งงานเกิดขึ้นโดยทางโรงพยาบาลเนี่ยมีการวางแผนนะคะว่าถ้ามีการทิ้งงานก็จะบอกยกเลิกสัญญาในทันทีเพื่อหาผู้รับเหมารับจ้างใหม่เนื่องจากเข้าข่ายเงื่อนไขสัญญาในส่วนของค่าปรับเนี่ยเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วโดยทางโรงพยาบาลห้วยยอดเนี่ยดำเนินการมาตั้ง <coughs> ตั้งเต็นท์โดมเพื่อรองรับผู้ป่วยด้านนอกอาคารเนาะเนื่องจากอาคารที่มีอยู่เดิมเนี่ยไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้พอค่ะแล้วก็อาคารที่กำลังก่อสร้างใหม่ก็ยังไม่แล้วเสร็จผอ.โรงพยาบาลห้วยยอดค่ะคุณหมอปิยวิทย์นะคะอ่า เนคพัฒน์ค่ะบอกว่าโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลห้วยยอดเนี่ยมีระยะสัญญาเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ปี เดือนธันวาคมปีหกสี่ โดยมีกำหนดเนี่ยสิ้นสุดก็คือพฤษภาคมปีที่แล้วค่ะ ย้ำนะคะพฤษภาคมปีที่แล้วค่ะคุณผู้ฟังปีหกเจ็ด รวมแล้วเนี่ยแปดร้อยวันโดยปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างนะโครงการอยู่ที่งวดที่สี่จากทั้งหมดสิบหกงวดค่ะงบประมาณทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบล้านขณะนี้มีการเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้วยี่สิบล้านถ้าผู้รับเหมาปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถส่งมอบงานงวดที่สี่หรือไม่สามารถดำเนินการตามสัญญาได้ก็จะมีการยกเลิกสัญญาแล้วก็ประกาศหาผู้รับเหมารายใหม่ผ่านการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบของ e-bidding ค่ะผู้ฟัง สำหรับปัญหานะ คืออย่างนี้โรงพยาบาลเองเขาก็มีปัญหาคุณฟังก็คือการให้บริการผู้ป่วยแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาบอกว่าอาคารที่มันยังสร้างไม่เสร็จมันทำให้เกิดความแออัดโรงพยาบาลเนี่ยมีผู้มารับบริการเฉลี่ยเนี่ยวันละเจ็ดร้อยคนค่ะปัจจุบันอาคารเดิมเนี่ยรองรับได้แค่สองร้อยนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าและหากไม่สามารถดำเนินการนะคะกับผู้รับเหมารายเดิมได้เนาะก็จะมีการประกาศหาผู้รับเหมารายใหม่ภายในเดือนกันยายนปีนี้ค่ะผู้ฟัง หากเกิดการยกเลิกสัญญานะคะกับผู้รับเหมาในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นความลำบากใจค่ะและต้องดำเนินการตามขั้นตอนของราชการแล้วก็ต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างใช้วิธี e-bidding อีกซึ่งบางครั้งเนี่ยทำให้ไม่สามารถเลือกผู้รับเหมาที่มีศักยภาพสูงสุดได้เพราะต้องพิจารณาจากราคาที่ต่ำสุดถูกไหมคะเออยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะถ้า หากสามารถปรับปรุงระเบียบในการเลือกผู้รับเหมาที่มีศักยภาพได้ก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านี้ค่ะเออเอาให้ได้เหมือนที่โรงพยาบาลไม่ใช่ไม่ใช่โรงพยาบาลค่ะสนามบินตรังอันนั้นคือแบบ เหมือนกับประกาศหาผู้รับเหมาแบบแบบ แบบ อีกแบบหนึ่งอะคุณฟังเออไม่ใช่ e-bidding อะคุณฟังอ๋ออันนี้คือเหมือนกับเลือกผู้รับเหมาที่จะมาทำงานให้เราได้อะ อันนี้คุณคิดดูแล้วกันนะค่าปรับอะโดนไปแล้วเท่าไหร่อะยี่สิบหกล้านนะคุณฟัง ค่าปรับเนาะคือวันละแสนสามรวมค่าปรับจนถึงวันนี้เนี่ยยี่สิบหกล้านแต่ว่าคุณเบิกจ่ายไปแล้วเนี่ยนะคุณฟังเบิกจ่ายไปแล้วยี่สิบล้านแล้วมันคุ้มกันไหมเนี่ย เออดิฉันว่าน่าน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะนะคะทางโรงพยาบาลบอกงี้ค่ะว่าขอโทษประชาชนคนตรังแล้วก็อำเภอห้วยยอดด้วยนะที่ได้รับผลกระทบจากความล่าช้าในการก่อสร้างโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ยืนยันว่าโรงพยาบาลเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนนะแล้วก็ตามระเบียบที่กำหนดหากมองว่าสามารถปรับเปลี่ยนระเบียบเพื่อเลือกผู้รับเหมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้โครงการต่างๆเสร็จสมบูรณ์ได้เร็วแล้วก็ดีขึ้นเพราะว่า e-bidding เนี่ยก็คือจะต้องเอาราคาต่ำสุดถูกไหมคะคนที่เสนอราคาต่ำสุดก็จะเป็นคนได้ ดังนั้นเนี่ยพอได้มาแล้วศักยภาพในการทำมันไม่ได้คุณฟัง นึกออกไหมมันไม่ผ่านนะแล้วเราก็เห็นแล้วค่ะว่ามีการทิ้งงานทิ้งร้างของของจังหวัดตรังเนี่ยหลายโครงการแล้วปปชก็ลงมาปปชจากส่วนกลางก็ลงมาแล้วก็ดูว่ามันมีหลายเรื่องแล้วเนาะอาคารที่ทิ้งร้างก็หลายที่แล้วเออโรงพยาบาลตรังบ้างใช่ไหมคะสนามบินตรังบ้างเออศูนย์วัฒนธรรมนั้นบ้างโอ้ยเยอะนะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของคุณยุทธนาวิมลเมืองค่ะผู้ฟังหัวหน้ากลุ่มป้องกันนะคะการทุจริตของปปชประจำจังหวัดตรังบอกว่าตอนนี้เนี่ยปปชประจำจังหวัดตรังนะคะกำลังดำเนินการสรุปข้อมูลเพิ่มเติมจากโครงการของภาครัฐกว่า ยี่สิบ โครงการในจังหวัดตรังนะซึ่งมีมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาทที่ถูกทิ้งร้างและก็ไม่เสร็จโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะกำลังได้รับความสนใจก็คือการก่อสร้างโรงพยาบาลห้วยยอดค่ะซึ่งทางผอ.โรงพยาบาลรายงานแล้วว่ากำลังมีการสร้างห้อง ไอ ซี ยู ตึกคลอดนะตึก โอ พี ดี งบประมาณเนี่ยกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะแต่ก็เกิดปัญหาการทิ้งงานจากคู่สัญญาและก็บริษัทรับเหมาด้วยดังนั้นเนี่ยตอนนี้ปปช.
กำลังเสนอให้มีมาตรการที่เข้มงวดขึ้นนะคะโดยหากมีการทิ้งงานจากคู่สัญญาในโครงการนะคะที่ดำเนินการภายใต้สัญญาทางการปกครองไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างโรงพยาบาลหรือว่าโรงเรียนหากมีเจตนาหรือละเลยในการทำงานนะคุณผู้ฟังจะต้องมีมาตรการทางกฎหมายที่เพิ่มขึ้นค่ะทั้งนี้นะคะต้องเป็นทางอาญาด้วยนะทางแพ่งด้วยแล้วก็เพิ่มลงโทษคู่สัญญานะคะให้ได้รับการชดเชยและก็ลงโทษที่เหมาะสมนอกเหนือจากการปรับหรือว่าการยึดประกันสัญญาด้วยคุณยุทธนาบอกด้วยนะคะว่าความสำคัญในการผลักดันระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐโดยเน้นให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยพิจารณาคุณภาพแล้วก็ความพร้อมของบริษัทผู้รับเหมานะก่อนที่จะพิจารณาราคาต่ำสุด เพื่อหลีกเลี่ยงการดั้มราคานะที่มันสูงจนเกินไปทำให้คู่สัญญามีต้นทุนสูงแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการทิ้งงานก็เลยจำเป็นนะคะต้องมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการพิจารณาจัดซื้อจัดจ้างค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมั่นใจและก็มีความคุ้มครองที่เหมาะสมด้วยฝั่งของประธานชมรมตรังต้านโกงค่ะคุณชัยวุฒิสวัสดิรักษ์ค่ะบอกว่า จากการที่ชมรมตรังต้านโกงนะคะร่วมกับทางปปชจังหวัดตรังเนี่ยก็เรียกร้องให้ภาครัฐเนี่ยดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนค่ะเพื่อให้โครงการเนี่ยสามารถเสร็จสมบูรณ์และก็ประชาชนเนี่ยได้รับบริการทางการแพทย์ที่ดีที่สุดเนาะนี่เป็นประเด็นสำคัญค่ะที่อยากให้รัฐบาลเนี่ยพิจารณาหาทางแก้ปัญหาอยู่เพื่อนะคะความเป็นอยู่ที่ดีของคนตรังแล้วก็คนทั่วประเทศด้วยค่ะคุณฟังโอ้ตายแล้วคุณฟังนี่ทิ้งอีกงานแล้วคุณดูนะยี่สิบกว่าโครงการค่ะของตรังนะอันนี้เป็นหนึ่งที่เขาเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าจะทิ้งร้างงานนะ อืมน่าเป็นห่วงค่ะคุณฟังน่าเป็นห่วงนะโรงพยาบาลห้วยยอดค่ะก็ฝากด้วยละกันยี่สิบโครงการที่ตามข้อมูลของปปชเนี่ยของจังหวัดตรังนะยี่สิบกว่าโครงการนะคะมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาท